เอเมนสรรเสริญพระเจ้านะครับ ก็วันนี้ผมมาในหัวข้อค่ายเลยนะครับ ผมสอนเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งโครินธ์สิบสามนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนคงเคยฟังพระวจนะตอนนี้จริงๆในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามนี้นะครับ เป็นการพูดถึงเรื่องอะไรฮะ ความรักใช่ไหมฮะ ใครท่องได้บ้าง ลองลองท่องสิฮะ อ่าอ่าโอเค ท่องได้นะฮะ เก่งมากเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อย ครับ ในหนึ่งโครินธ์นี้นะครับ อ่า จริงๆเนี่ยเป็นจริงๆโครินธ์เนี่ยเป็นเมืองพิเศษเมืองหนึ่งนะครับ ที่เป็นเมืองที่เขาเรียกว่าเมืองแห่งเรื่องของทางเพศเลย เวลาเมื่อก่อนเขาจะว่าใครเป็นคนทำผิดบาปทางเพศนี่นะครับ เขาจะเรียกไอ้โครินธ์ นะครับ คือเป็นเมืองที่ไม่เข้าใจเรื่องความรักเลยนะครับ เพราะว่าในเมืองเนี่ยจะมีวิหารการนมัสการพระอโพไดนะครับ หรือเทพเจ้าแห่งความรักนะครับ วิธีการทำไงรู้ไหมครับ สมมุติที่ที่ในที่นี่นะครับ เป็นวิหารอโพไดนี่นะครับ จะสั่งให้ปุโรหิตผู้หญิงทุกคนนะออกไปตามถนนเพื่อจะไปพาคนมานอนด้วย เพราะเขาเชื่อว่าการที่เทพเจ้าองค์นี้เห็นความสัมพันธ์ทางกายนี่นะครับ จะทำให้เกิดการอวยพรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคนโครินธ์ไม่เข้าใจความรัก ถึงขนาดว่ามีความผิดแบบวิตถาร เช่นไปเอาภรรยาพ่อมาเป็นเมียตัวเอง ที่เขียนในพระธรรมโครินธ์นะครับ เพราะฉะนั้นโครินธ์เนี่ยไม่เข้าใจเรื่องความรักเลย เช่นเดียวกันนะครับ เราเนี่ยโตมาในยุคสมัยที่การมีความสัมพันธ์ทางกายเป็นเรื่องสนุก เป็นเรื่องที่ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้มีความสำคัญมากเท่าไหร่ โตมาในบริบทของสังคมที่สอนเรื่องความรักแบบผิดเพี้ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นในพระธรรมหนึ่งโครินธ์สิบสามนี้นะครับ จะทำให้เราเข้าใจว่าความรักคืออะไรนะครับ แม้ข้าพเจ้าในหนึ่งโครินธ์สิบสามข้อที่หนึ่งเนี่ยพูดถึงคนประเภทหนึ่งที่มักจะ เป็นบททดสอบของความรัก แม้ข้าพเจ้าพูดภาษามนุษย์ก็ดี ภาษาทูตสวรรค์ก็ดีนะครับ แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าเหมือนฆ้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียงนะครับ ในจริงๆเนี่ย คนโครินธ์เนี่ยมีนิสัยอวดดีเพราะเป็นคนรวย เพราะเป็นเมืองท่านะครับ แล้วเขามีนิสัยหนึ่งคือบอกว่ามีคนประเภทหนึ่งที่บอกว่าเขาพูดได้แม้แต่ภาษาทูตสวรรค์ เขาเจ๋งมากเลยนะ เขาพูดภาษามนุษย์ได้ แล้วเขาก็พูดภาษาทูตสวรรค์ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าอาจารย์เปาโลบอกว่าคนประเภทนี้เป็น christian ในโบสถ์ และคนพวกนี้ชอบพูดอวดดี แล้วก็เป็นคนที่มีลักษณะเหมือนฆ้อง แล้วก็ฉาบที่กำลังส่งเสียงนะครับ คำว่าส่งเสียงตรงนี้นะครับ ในภาษาเดิมเนี่ยคำว่าฆ้องนี่นะครับ คือการเอาโลหะผสมกับดีบุกเล็กน้อยนะครับ เขาเรียกว่าชาวคอส แล้วก็ทำเป็นโลหะเหมือนฆ้อง มงมงมงเต้งมงเต้งมงนี่นะฮะ อ่า เป็นแล้วก็เคาะให้เกิดเสียงนะครับ คน นับถือรูปเคารพในสมัยโบราณนี้นะครับ เขาจะทำการเคาะให้จังหวะเพื่อแล้วก็ให้คนที่จะนมัสการนะครับ เสพยาเสพติดหรือไม่ก็เหล้าองุ่นจนเมามา แล้วก็เต้นพร้อมจังหวะแล้วก็ตีกุ้ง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 เหมือนที่เราชอบได้ยินเทศกาลหลายความเชื่อหลายเชื้อชาตินี่นะครับ การทำแบบนี้นะครับทำให้เกิดเสียงที่เรียกว่าทำให้เกิดเสียงที่เรียก เอ็กโค นะครับ เป็นเสียงรบกวนสะท้อนกลับไปกลับมาไม่มีวันจะหยุด และเสียงเหล่านี้นะครับ เป็นเสียงที่เกิดขึ้นทั่วไปในเมืองโครินธ์เมืองเอเฟซัสโรมหรือเอเธน พูดง่ายๆนะครับ ในการนมัสการพระต่างชาตินี่นะครับ ปุโรหิตชาวต่างชาตินี่นะครับ เขาจะ ตีร้องร้องเป่านี่นะครับอย่างมากมายนะครับ การนมัสการแบบนี้นะครับเป็นการดึงดูดวิญญาณชั่วให้เข้ามาหาเขานะครับแล้วก็มีความเมามายอย่างบ้าคลั่งนะครับสุดท้ายเนี่ยการนมัสการแบบนี้นะครับเป็นการทำให้เร็วยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นเสียงรบกวนอันไม่มีวันจบ พระคัมภีร์กำลังเปรียบเทียบว่าคนหลายคนนะครับที่อวดอ้างในเรื่องฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจของตัวเองนะครับแล้วแต่ว่าปราศจากความรักนะครับเป็นการนมัสการพระที่ก่อความรำคาญให้กับคนอื่น นะครับแล้วก็คนประเภทนี้เป็นคนที่เราเวลาเจอนะครับบางคนเนี่ยเจออยากจะลุกขึ้นเลยอ่ะนั่งคุยทีไรคุยกันอยู่นั่นแหละว่ามีอะไรสักอย่างพิเศษเหนือกว่าคนอื่นมีความรู้อะไรที่มันลึกซึ้งนะครับแต่ว่าดูไม่ค่อยมีความรักดูชอบอวดเลยแบบนี้นะครับมันมีบอกคนประเภทนี้เป็นตัวทดสอบความรักของท่านนะครับ อีกอันนึงก็คือบอกว่าเป็นฉาบที่กำลังส่งเสียงนะครับฉาบตรงนี้มาจากคำว่าอาราลาซอนนะครับที่แปลว่าเสียงครึกโครมดังเปรี้ยงปร้างนะครับจริงๆเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตีเพื่อให้เกิดใจฮึกเหิมเพื่อไปสงครามพูดง่ายๆพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่าคนที่ชอบโอ้อวดนะครับแล้วพูดจาบางอย่างแล้วทำให้เกิดการเขาเรียกว่าอะไรฮะเกิดการรู้สึกรำคาญที่คนชอบโอ้อวดนะครับเป็นเหมือนเสียงฆ้องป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 งไม่หยุดนี่นะครับพูดถึงตัวเองไม่หยุดนะครับกับคนที่พูดทีไรนะครับเหมือนจะพาให้เราไปรบกับเขาทุกทีเลยท่านเคยไหมพูดนิดนึงนะกวนโอยมากครับพูดปุ๊บนี่นะครับเหมือนเราฉันจะเหมือนโดนตีกองรบแล้วมันเร้าใจอยากจะขึ้นไป ตีเร้าโทสะมากคุยใจเร้าโทสะนี่นะครับพระคัมภีร์ในหนึ่งโครินธ์สิบสามข้อที่หนึ่งเป็นการบอกว่ามีคนประเภทนี้แหละที่จะมาทดสอบความรักของท่าน พี่น้องเข้าใจไหมฮะในหนึ่งโครินธ์บอกว่าอาจารย์เปาโลก็เลยบอกว่าบางคนนี่นะครับ พูดภาษามนุษย์ก็ได้ทูตสวรรค์ก็ดีแต่ไม่มีความรักเป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบ นะครับพระคัมภีร์กำลังบอกเหมือนบางคนหลายคนที่บอกว่าโอ้ฉันจบจบศาสนศาสตร์นู่นนี่นั่นมานี่นะครับแต่ไม่มีความรักพูดไปพูดมาก็นินทาชาวบ้านนะครับคนพวกนี้เป็นเหมือนเสียงฆ้องและเป็นเหมือนเสียงฉาบน่ารำคาญ แล้วก็ก่อโทสะให้กับคนอื่นนะครับคนประเภทนี้ไม่เป็นคนที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นนะครับแล้วพอมาถึงพูดในความรักนะครับพระคัมภีร์ก็พูดมาบอกว่าความรักเนี่ยเป็นและไม่เป็นอะไร ทำไมต้องบอกงี้ฮะเช่น บอกว่าอันนี้เป็นบอกสมมติมีคนทั้งหมดมานี่นะครับผมแยกคนนี้เป็นผู้ชายคนนี้เป็นผู้หญิง ผู้ชายจะไม่ใส่กระโปรง เพื่อจะผมจะทำให้เกิดการแยกออกได้ว่าอ๋อคนนี้คือผู้ชายคนนี้คือผู้หญิง พูดง่ายพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่าความรักใช่อะไรและไม่ใช่อะไร หมายว่าบางเรื่องนะครับมันมีความเข้าใจผิดที่คิดว่าความรักเป็นเรื่องนี้ หมายว่ามีบางเรื่องที่ไม่ใช่ความรัก พี่น้องเข้าใจไหมครับความรักนะครับก็อดทนนานกระทำคุณให้ไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองนะครับความรักในข้อนี้นี่นะครับใช้คำว่าอากาเป้นะครับคำว่าอากาเป้เนี่ยจริงๆความรักในพระคัมภีร์ในภาษากรีกมีอยู่สี่คำพี่น้องคงรู้จักดีนะครับคำว่าเอรอสเอรอสเนี่ยเป็นเทพเจ้ากรีกที่มีธนูอันนึงแล้วไปยิงเขาเรียกว่าคิวปิด นะครับเทพเจ้ากรีกที่ชื่อว่าคิวปิดเนี่ยเป็นเอรอสหรือความรักแบบเร่าร้อนนะครับใช้คำว่า erotic ความรักว่าฟีเลกับสเตอร์เก้นะครับเป็นความรักแบบญาติมิตรและความรักแบบเพื่อนนี่นะครับแล้วมีคำสุดท้ายที่เป็นความรักแบบพระเจ้าก็เรียกอากาเป้นะครับความรักแบบพระเจ้านี่นะครับเป็นความรักที่ให้คนแม้เขาไม่เคยขอบคุณหรือไม่เคยตอบสนองไม่เคยให้เกียรติอะไรจากความรักเป็นความรักที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่าไม่มี string attached ก็คือว่าไม่มีเชือกผูกเอาไว้ประมาณว่าพอรับปุ๊บก็ดึงกระชากมาเพื่อจะได้บางอย่างไม่ได้เป็นความรักเพื่อที่อยากได้อะไรจากคนไม่ได้รักใครเอาใจใครเพื่อจะได้สมบัติไม่ได้รักใครเอาใจใครเพื่อจะได้ความปรารถนาทางกายกับเขานะครับความรักแบบอากาเป้นะครับ คำอธิบายในภาษากรีกนะครับก็คือว่าเป็นการที่บางคนเห็นบางอย่าง และเห็นคุณค่าวัตถุหรือบุคคลเหล่านั้นนะครับแล้วก็ยกสิ่งของและบุคคลเหล่านั้นให้เป็นที่น่าเคารพนับถืออย่างสูง น่าเกรงขามน่าชื่นชมศรัทธาและรู้คุณค่าอย่างแท้จริง สิ่งเหล่านี้นะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งนั้นแต่ว่าเป็นการเห็นคุณค่าจากตัวคนหนึ่งมองไปอีกคนหนึ่งแล้วก็มีคุณค่าในตัวนั้นไม่ได้ถูกลดไปจากการกระทำดีหรือกระทำมากมายนะครับอากาเป้เป็นการปลุกความเคารพในใจของคนที่มีความรักในวัตถุหรือคนผลักดันให้เขารักสิ่งนั้นๆนะครับความรักแบบนี้นะครับไม่อาจต้านทานได้ล้ำลึกไม่มีข้อจำกัดความความไกลความกว้างความสูงเท่าไหร่ความรักแบบนี้นะครับจะไปถึงคนที่รับความรักแบบนี้เป็นรักที่อุทิศตัวทำให้คนที่รักทำอะไรบางอย่างไม่เหมือนรักอะไรที่เราจะสามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองนะครับความรักอากาเป้เลยเป็นความรักเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่พระเจ้าเห็นคุณค่าของท่านพี่น้องเวลาเราลูกผมนี่นะครับตอนนี้ตัวโตมากๆนะครับตอนเด็กๆเนี่ยตัวเท่านี้เท่ามือผมนี่นะครับ แล้วผมก็มีโมเมนต์ที่ยืนยกด้วยมือข้างเดียว แล้วเขาก็ตัวแค่นี้เองอ่ะ แล้วเขาก็อึออกมา พอพอวันแรกที่มองลูกตัวเองวันแรกที่ออกมาจากโรงพยาบาลเข็นมานี่นะครับ จะตี่ยังไง จะหน้าตายังไงช่างสมบูรณ์แบบ น่ารักจริงๆนะครับใครมาด่าลูกเรานี่นะครับเราโกรธตายเลยนะครับมาหาว่าลูกเราไม่น่ารักนะครับน่ารักจริงๆดูสิขนาดยิ้มยังมีเสน่ห์นะครับถึงแม้เราพออึออกมาพวดออกมานะครับยิ่งกว่าซุปข้าวโพดอีกนะครับยังไม่มีซุปข้าวโพดพี่น้องยังต้องเห็นภาพนะครับยิ่งกว่าซุปข้าวโพดนะครับโอ้โห ก็ยังน่ารักอยู่ดี เด็กอะไรจะมีอึที่ดูมีสุขภาพดีขนาดนี้พี่น้องความรักแบบนี้เกิดจากการที่พ่อแม่นะครับรู้ว่าเด็กคนนี้มีคุณค่ามากๆแล้วตัดสินใจไปแล้วว่าจะรักเขาโดยที่ไม่ขึ้นอยู่กับการกระทำของเขานี่คือความรักแบบอากาเป้นะครับความรักแบบอากาเป้นะครับมีลักษณะบางอย่างและไม่มีลักษณะบางประเภทลักษณะประเภทแรกนะครับความรักแบบอากาเป้จะมีความอดทนนาน ความเปาโลนะครับได้อธิบายความรักแบบอากาเป้ไว้นะครับมาจากคำว่ามาโครทูเมียนะครับมาจากคำว่ามาครอสและทูมอสนะครับคำว่ามาครอสแปลว่ายาวนานนะครับคำว่าทูมอสแปลว่าโกรธ การรวมกันหมายความว่าการกดอารมณ์ที่โป่งพองขึ้นมา ที่มีความแข็งแรงมากๆของความโกรธลงไป แล้วก็ทนกับอารมณ์อย่างนั้นได้เป็นระยะเวลานานมากๆนะครับภาษาจีนนะครับคำว่าอดทนเนี่ยมันจะเป็นภาพของมีดปักไปตรงที่ใจ เป็นการที่ยอมที่จะให้มีดเนี่ยปักอยู่กลางใจเป็นระยะเวลานาน พระคัมภีร์อธิบายว่านะครับความรักเนี่ยจะมีลักษณะหนึ่งคืออดทนยาวนานมากๆมีการอดทนรอคอยมากๆยอมเจ็บปวดกับอะไรบางอย่างจนกว่าเขาจะรับคำสั่งสอนที่ท่านบอกเข้าไปและเข้าใจในที่สุดนะครับบางคนเนี่ยชอบคาดหวังกับ กับท่านอาจจะเคยชินกับศาสนาเดิมที่คาดหวังกับ คนที่บวชมานะครับอาจจะมีบุคลิกที่น่านับถือมากๆหรือว่าอะไรบางอย่างนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยคนจริงๆทุกคนในโลกถ้าท่านไปดูเบื้องลึกนะครับเขามีบางเรื่องที่ท่านต้องอดทนนะครับท่านอาจจะแบบ ไม่ชอบบางเรื่องในอย่างในชีวิตของเขาแต่การอดทนนานคือการอดทนในสิ่งนั้นทั้งที่ท่านไม่ชอบรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกว่าจำเป็นต้องทนกับนิสัยบางอย่างแบบนี้กินข้าวที่ไรเสียงดังทุกที ทำไมต้องดูดขี้ฟัน นะฮะหรือบางทีอาจารย์ชอบนั่งแล้วชอบเกาเท้าอะเมื่อวางมือหัวฉันนี่นะครับมันจะมีอะไรบางอย่างท่านต้องอดทนกับไอ้ศิษยาภิบาลโบสถ์นี้นี่นะครับนี่แหละคือความรักแบบอากาเป้นะครับบางคนนี้นะครับบอกในชีวิตนะครับท่านจะเจอคนที่บอกซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ไม่ทำบอกซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ยังไปทำเรื่องเดิมๆกี่ทีก็ผิดเรื่องเดิมๆตลอดเวลาพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าถ้าเขาทำผิดต้องไม่อดทนท่านต้องอดทนกับนิสัยของเขาไปเรื่อยๆนี่แหละลักษณะของความรักนะครับแน่นอนมาที่นี่นะครับผมว่าพระเจ้าอนุญาตนะครับให้เรามาเกินนิดหน่อยยังพอนอนได้นะครับหลายคนนะครับต้องทนกับค่ำคืนแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ตอนต้นนะครับคืนนี้จะมีเรือกลไฟ นะครับ นะฮะบางคนนี้นะครับพอคืนแรกนึกถึงกรุงรัตนโกสินทร์นะครับพออ่าพามาคืนที่สองนะครับนึกถึงเรือหางยาว นะครับอ๋อนี่ไงเอกลักษณ์ของคนไทยนะครับเสียงเรือ นะครับ นะครับอืม ผมกับภรรยานี้นะครับผมเนี่ย ส่วนมากผมนอนดึกกว่านะครับแต่ผมก็ไม่รู้ตัวนะครับว่าผมกรนแต่ในวันที่ผมนอนเร็วกว่า ภรรยาผมจะรับรู้ถึงกรุงรัตนโกสินทร์ทันทีนะครับผมนอนกรนเหมือนกันนะครับมันไม่มีใครดีหรอกครับแล้วแล้วบางครั้งนี่นะครับก็ต้องอดทนนะ พี่น้องเขาจะเมื่อไหร่จะเลิกกรนผมถามจริงเขาจะรู้ไหมว่าเขากรนเขาจะรู้ไหมอ๋อฉันกรนอยู่โอ้ได้ยินเสียงดัง โอ้ตื่นขึ้นมาอ๋ออ๋อฉันเออฉันกรนขอโทษด้วยมีอะฮะ ผมเห็นก็นอนหลับสบายกันทุกคนอะ ไม่มีใครสามารถทาบทามได้นะครับ จริงที่โบสถ์เนี่ยมักจะมีการไปนอนเมื่อก่อนโบสถ์เปิดแรกๆนะครับก็ไปนอนด้วยกันในห้องห้องออฟฟิศใต้โรงแรมเอวาน่าตะขาบเดินด้วยฮะไม่มีแค่เบาะนอนเฉยๆนะครับแล้วก็ไม่มันต้องไปต้องไปจัดโบสถ์อ่ะเพราะมันจัดได้เฉพาะ สองสาม ทุ่มนะครับแล้วก็หลายคนก็กรนนะฮะ นะครับกรนกันอย่างชัดเจนนะครับเป็นเรือกลไฟบ้างมีจังหวะบ้างบางบางบางวันก็จะมีจังหวะใหม่ๆมา นะครับแต่ว่าวันนี้ท่านมีโอกาสได้ฝึกความรักก็อดทนนาน จะไปฝึกกันตอนไหนถ้าไม่ใช่ค่ายแบบนี้ราชนิกูลอย่างท่านจะมีโอกาสมานอนอย่างนี้สักกี่ครั้ง เอเมนไหมครับ เอาแล้วเว้ยฉันนี่คืนนี้ฉันจะไปเจอราชนิกูลอีกคนหนึ่งทำเรือกลไฟใส่ฉันนี่นะครับบางคนนะครับอาจจะเจอบุคลิกลักษณะบางอย่างเล่นกันเป็นทีมทีไรนะครับมีปัญหาคนนี้ทุกทีเลยนะครับมีอะไรที่ขัดใจเราตลอดเวลานี่นะครับก็นี่แหละท่านจะได้รู้ว่าท่านอดทนนานหรือเปล่า จะได้รู้ว่าท่านมีหรือไม่มีความรักมากท่านจะได้ขอความรักพระเจ้าเติมมาในใจท่านมากขึ้น พี่น้องมันจะไปทดสอบกันตอนไหนอ่ะ อ๋อตอนทุกคนหลับพลิ้มโอ้เพื่อนฉันคนนี้เป็นผู้ชายที่ช่างหลับได้อย่างเงียบสงบจริงๆ เสียงของหายใจของเขาแผ่วเบาแล้วก็ดูมีสง่าราศีมากในยามที่เขานอนงี้แหละฮะ เดี๋ยวคอยดูคืนนี้ฮะ นะครับพี่น้องเข้าใจไหมครับท่านต้องเป็นไส้เทียนที่ยาวและอดทนมากๆนะครับต่อพฤติกรรมบางอย่างที่ท่านไม่เคยชินรักนั้นก็ อดทนนาน พี่น้องเอเมนไหมต่อมานี้นะครับความรักพระเจ้านะครับกระทำคุณให้คำว่าคายตรงนี้นะครับมาจากคำว่า cherestos ที่แปลว่าการช่วยเหลือเป็นคนที่มีหัวใจอบอุ่นนะครับเป็นคนที่มีท่าทีที่ต้องการจะโชว์ความดีจากใจให้คนอื่นบุคลิกแบบนี้เป็นบุคลิกที่รับการนับถือมากในสมัยโบราณนะครับหรือก็เลยเป็นที่มาของคำว่า charity หรือว่าการทำการกุศลนั่นเองนะครับใครสักคนที่ปรารถนาจะช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลานะครับคนที่ เห็นแก่ความต้องการของคนอื่นและแสดงความใจดีเขาออกมาในทุกทาง ผมจำได้นะครับผมไปค่ายเด็กมหาวิทยาลัยไปทำค่ายโบสถ์นี่นะครับโบสถ์ผมมาจากโบสถ์ใหญ่มากเลยนะครับมีค่ายทีจัดสองเดือนนะครับคนมาจากทั่วโลกเลยใน service หนึ่งมีคนหลายพันคนเลยนะครับแล้วผมเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นคนถือวอไปคุมเวทีทีหนึ่ง หลายคนก็เคยเคยไปทำค่ายนี้มานะครับผมจำได้เลยนะครับไปที่ขอนแก่นนะครับที่หอประชุมขอนแก่นข้างหน้าจะมีโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งคืนนั้นนะครับผมทำงานจนถึงประมาณสักเพราะเนื่องจากฝนตกนะครับฝนตกพรำๆนะครับแล้วผมก็ทำงานถึงตีหนึ่งนะครับแล้วผมก็เดินออกมานะครับถนนอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเต็มไปด้วยความแฉะชื้นนะครับ ไม่ต้องพูดเรื่องโรงแรมไม่มี นะครับสตาฟไม่มีโรงแรมนอนไปนอนโรงพยาบาล นะครับโรงพยาบาลก็คงสะอาดมั้งโรงพยาบาลใหม่คงโอเคแหละนะเราเขาผมเขาเดินเข้าไปในโรงพยาบาลนี้นะครับตรงบริเวณข้างหน้าเนี่ยมันเต็มไปด้วยรอยเท้าดำๆเพราะมันแฉะมากเลยนะครับแล้วผมขึ้นไปที่ห้องด้วยนะครับคนที่นอนในห้องนั้นนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับแปดคนชายฉกรรจ์แปดคน ไม่มีห้องน้ำ ทุกคนไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาต่างแฉะชื้นแล้วก็ถอดเสื้อผ้าโยนพาดตรงเตียงบ้างแขวนบ้างแฉะชื้นทั้งห้องนะครับพอเปิดมาปุ๊บนี่นะครับมีกลิ่นชายไทยผงะมาทันทีปะทะจมูกผม พอ ผมรับรู้ถึงความอบอวลแล้วก็แอร์ที่ไม่เย็นเลยในห้องนั้นนี่นะครับโอ้มันช่างอบอวลจริงๆแปดคนเอง ผมก็พยายามจะหาที่ซุกตัวลงนอนตรงนี้ก็นอนเต็มตรงนี้ก็นอนเต็มตรงนี้ก็มีผ้าแขวนอยู่ตรงนี้รองเท้าก็ยังเหม็นอยู่ถุงเท้าถอดผ้านี่ต่างหาก ผมทนไม่ได้ครับ ผมเลยออกมานอนตรง ทางเดินโรงพยาบาล ผมนี่นะครับผมก็ไม่ได้เป็น ลูก <laughs> ผมก็ไม่ได้เป็นชาวบ้านขนาดนั้นนอนผมก็ไม่เคยนอนเลยนะครับชีวิตผมนี่นะครับผมก็เลยไปนอนอยู่ตรงทางเดินโรงพยาบาล นอนนอนไม่หลับเลยนะครับสุดท้ายในที่สุดเช้านั้นก็ผ่านไป เช้าที่สดใสแล้วไม่ต้องแล้วทุกคนนี่นะครับเหม็นมากเลยครับในห้องนี้ครับ สุดๆจริงๆนะครับแล้วผมเองก็เคยไปทำอย่างนี้บ่อยๆนะครับตอนที่เป็นเด็กนะครับฝึกชีวิตมากเลยนะครับก็เลยไม่เรื่องมากผมไม่นอนเลยก็ได้นะฮะจะให้ไปนอนเต็นท์ก็นอนได้ฮะเพราะว่าเด็กๆนะครับก็ต้องไปฝึกชีวิตแบบนี้เพราะว่าไปทำค่ายไปทำให้นอนโรงพยาบาลนะฮะที่นอนก็ไม่มีไม่ต้องพูดถึงผ้าห่มนะฮะนอนพื้นล้วนๆเลยวันนั้นนะฮะนอนตรงทางเดินไม่รู้ใครเดินผ่านหรือเปล่านะครับแน่นอนน่าจะกรนนะครับก็ผมก็เลยหนุนน้ำใจนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นพระคุณพระเจ้ามากเลยนะครับ <laughs> อาจจะอัดอัดกันไปนิดนึงนะครับโอ้แต่ช่างสนุกสนาน อ๋อหญิงโสดทั้งหลายได้มารวมตัวกันในห้องนี้นะครับอาจจะพูดคุยนู่นนี่นั่นนะครับน่าสนุกออกนะครับพี่น้องเอเมนไหมครับอยู่กับใครก็ไม่รู้นะครับบางคนก็อาจจะไม่สนิทใจก็ก็จะได้เริ่มสนิทไง พี่น้องรู้เปล่าว่าเขาเป็นราชนิกูล พัดหลงมาพักห้องเดียวกับท่าน อ้าว เอ่อ อันนี้เจ้าชายเอโนก อ้าวอันนี้เจ้าหญิงคาร่าเนี่ยเอง นะครับ พระองค์พระองค์ท่านเสด็จมาให้เกียรติอีฉันในการมาพักห้องเดียวกับอีฉันหรือพี่คะ เจ้าหญิงคาร่าอ้าวเจ้าหญิงเจี๊ยบ โอ้ แล้วเอ่อเจ้าหญิงไปนอนห้องไหนหรือพี่คะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คงท่านคงรู้สึกเป็นเกียรติจริงไหมครับเอเมนสรรเสริญพระเจ้าสมมุติวันนี้นะครับมีค่ายอยู่แล้วคุณหมอวรุณมานะครับแล้วเผอิญว่า อาจารย์สมมติห้องไม่พอนะครับแล้วท่านเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็อาจารย์หมอขอไปนอนห้องเดียวกันก็คงโอเคเนาะ กลางคืนนี้นะครับอาจารย์หมอนอนอยู่หยิบหลอดดูดขึ้นมา <laughs> ดูดดูดดูด ดูดเฮ้ยนอนตอนนอนตอนนอนอาจารย์หมอนอนอยู่บนเตียง แตะผ้าห่มแตะผ้าห่ม เจิมเจิมรูปด้วยเจิมรูปด้วยเจิมรูปด้วยนะครับอาจารย์หมอตื่นขึ้นมาคงงงนะครับ ตอนในห้องมีสามคนตื่นมามีสิบห้าคนนอนข้างล่าง ล้อเล่นไปนะครับมีพี่น้องของเรานี่นะครับน่ารักมากเลยนะไงรู้ไหมครับบอกว่าเขาจะเชิญคุณหมอไปพักที่โรงแรมที่จะที่เขาเป็นพนักงานอยู่นะครับแล้วก็บอกว่าแล้วก็คือแบบจะจะพูกันจ่ายตังค่าให้คุณหมอไปไปพักผ่อนนะครับแล้วบอกว่าพี่เดี๋ยวหนูจะทำผ้าขนหนู ทำผ้าปูเตียง ผ้าปูหมอน ที่มันเหมือนกับของโรงแรมอีกชุดหนึ่งพี่ เดี๋ยวหนูว่าจะไปวางไว้ข้างล่าง พออาจารย์หมอนอนขึ้นตื่นขึ้นมาไปผมจะไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนออกมา อาจจะไปเก็บไว้ที่บ้าน ขนาดนั้นเลยนะนี่เรื่องจริงนะเขาเขาจะทำอย่างนี้จริงๆนะฮะพี่น้องเห็นไหมครับถ้าท่านได้นอนกับราชนิกูลวันนี้ท่านมีโอกาสดีมากๆได้นอนกับราชนิกูลทั้งหลายจากแผ่นดินสวรรค์เลยนะครับเอเมนไหมครับ โอกาสอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วเอเมน พี่น้องคิดดูนะครับสมมุติว่าพระเจ้ามารับเราแบบเป็น post rapture นะครับมารับเราหลังจากการข่มเหงนะครับสมมุติเราต้องหลุดเข้าไปในพื้นที่ที่ต้องหนีไปไปอยู่สักที่หนึ่งไปทำการกระสมมติเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ผมก็อธิษฐานพระเจ้าว่าขอให้มารับไปก่อนแล้วกันนะครับนะครับพี่น้องคิดว่าเราจะเลือกห้องนอนได้ไหม ไม่ได้อะ โทษนะข้างนอกเนี่ยยิงกันใหญ่เลยปัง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  christian ตายสาม พี่พี่คงนอนกับรวมไม่ได้อะ พี่พี่ไม่ถนัดอ่ะ พี่ขอนอนสองคนได้ไหม อ๋อเหรอครับพี่โอ้เข้าใจนะคะ นะครับแล้วท่านก็ได้ไปนอนห้องสองคนพอออกมาปุ๊บไปเปิดอีกห้องหนึ่งเพื่อนท่านที่เสียสละนอนสิบห้าคนเรียงอยู่ พี่น้องมันใช่เชอริสทอสไหมฮะ มันใช่ความรักที่ปรารถนาดีต่อคนอื่นไหมฮะ พี่น้องต้องแบบเสียสละดีนะครับถ้าเราเลือกได้นะครับคำนี้คำว่าเชอริสทอสนะครับยังหมายถึงคนที่อยู่ในตำแหน่งที่มีสิทธิอำนาจนะครับที่มีความใจดีอ่อนโยนเมตตากรุณาต่อคนภายใต้ด้วยนะครับพระคัมภีร์กำลังบอกว่าคนที่เป็นหัวหน้างานคนเป็นเจ้าของกิจการท่านเป็นหัวหน้านะครับท่านควรจะมีความเมตตาต่อลูกน้องพนักงานบริษัทและคนที่อยู่ในชีวิตของท่านด้วยพี่น้องเห็นไหมครับบุคลิกแบบนี้นะครับถูกนับว่าเป็นคนที่มีความสงสารความเห็นอกเห็นใจนะครับเป็นห่วงเป็นใยมีมนุษยธรรมนะครับวันนี้เนี่ยมีเกมที่ผมตั้งใจเลยนะครับที่ให้ท่านแย่งธงกัน จริงๆเนี่ยถือว่าน้อยเลยนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเคยเล่นเกมนี้ตอนผมผมก็ทำมีช่วงนึงไปทำตรงๆนะไปทำขายตรงนี่นะฮะผมเองก็ไปทำค่ายนะครับผมทำจนเป็นสตาฟอาชีพเลยนะครับก็ผมเห็นเกมนี้ work มากเลยแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าคนส่วนมากจะไม่น่ารักขนาดนี้ว่าทะเลาะกันเลยทำไมแกแย่งธงไปทำไมแกพอพอธงโดนแย่งไปใช่ไหมก็จะโทษคนในทีม แต่บางทีมเนี่ยไม่เป็นไรสู้ใหม่ พี่น้องเข้าใจไหมครับมันเกิดความสามัคคีกันมันเกิดขึ้นนะครับแต่บางทีเนี่ยท่านเห็นบางคนถือธงตลอดเวลานะครับท่านก็จะเป็นยังไงฮะพี่หนูช่วยพี่ถือไหมอะไรเงี้ย มันเครียดนะลูกผมเนี่ยเครียดมากเลย นะครับเมื่อกี้เดินเข้ามาหน้าอย่างนี้เลย โฟร์โฟร์เอ่อวางไม่ได้นะป๊าป๊าไม่แย่งหรอก เหมือนแบบประมาณว่า รักษาแบบเอ่อคัมภีร์จารึกสมัยโบราณไว้ไม่ให้ใครแย่งชิงเฮ้อตรงฟังผู้ป้ายแกจะมาแย่งของจากฉันนะ เฮ้อเขาจะเขาง้อใบแกแกยานะอย่างเงี้ยแบบปกป้องยิ่งชีพอย่างนี้นะครับเวลาเราเห็นคนในทีมเรานี่นะครับ ท่านเนี่ยสำคัญทุกคนเหมือนที่พี่กุ้งบอกนะครับท่านก็บอกว่าเราช่วยถือไหมเราแบ่งเบาได้ไหมนะครับหรือว่าแต่ว่าจริงๆเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบนะครับธงถ้าเป็นธงเป็นความรอดบนชีวิตของท่าน ท่านคงระวังระไว้ แบบนี้เหมือนกัน พี่น้องเข้าใจไหมและศัตรูนี้นะครับพยายามเหลือเกินให้ท่านไปดูหนังโป๊พยายามเหลือเกินให้ท่านทำผิดบาปพยายามเหลือเกินให้ท่านไปติดโซเชียลติดซีรีส์นะครับมันก็มาขโมยธงของท่านนั่นแหละ ขนาดธงที่ไม่มีประโยชน์นะครับยังจริงจังขนาดนี้แล้วทำไมความรอดเราไม่จริงจังล่ะ จับแน่นเลยฮะโอ้โหผมดึงนี่แบบเหมือนกับแบบถ้าดึงมานี่จะตายเหมือนกับมือจะหลุดตามมาด้วยนะฮะคือแบบว่าจริงจังมากแบบว่าไงฮะพี่น้องเห็นไหมฮะว่ามันสำคัญ ทำไมผมถึงให้ท่านถือธงเพราะท่านต้องรักษามันมีไหมฮะรักษาธงเฉพาะตอนมาโบสถ์มีไหมฮะรักษาธงเฉพาะตอนมาวันอาทิตย์รักษาชีวิตวันที่เหลือนะอ๋อธงวางไว้ใครจะหยิบก็หยิบเชิญ มีไหม ไม่ได้ก็ท่านรักษาตลอดเวลากินข้าวยังบางคนนี่นะโทษนะฮะเอามือนี่เอาธงผูกเลย ผูกงี้เลยอ่ะ ผูกแน่นเลยนะถ้าผมดึงนี่นะผมว่าข้อมือหลุดอ่ะ เนี่ยใช่นี่ดึงข้อมือหลุดเลยฮะ ไม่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 ใช่โอเค โอ้พี่น้องจริงจังมากเลยนะพี่น้องเอเมนไหมครับแบบว่าเดี๋ยวผมจะจบแล้วนะครับอืมหลายครั้งนะครับเราเสียธงไปนะครับสิ่งที่ท่านควรทำนะครับบอกว่าผมผิดเอง ที่เราไม่ช่วยระวังไม่ใช่ไปโทษคนที่ถือพี่น้องเรื่องพวกนี้นะครับมันทำให้เราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นจุดบกพร่องบนชีวิตของเรามันสะท้อนแล้วมันลอยขึ้นมาจากเกมที่เราเล่นเราไม่ได้เล่นเพื่อสนุกเฉยๆนะครับเราเล่นแล้วเราเพื่อเราจะเห็นความเป็นจริงบางอย่างในฝ่ายวิญญาณนะครับคนที่มีความรักแบบอากาเป้นะครับอยากเป็นพระพรกับคนอื่นนะครับเห็นความต้องการของคนอื่นบางทีเสียสละให้คนอื่นได้นะครับเหมือนพี่น้องหลายคนที่เสียสละนะครับก็น่ารักมากๆเลยนะครับในค่ายแบบนี้นะครับที่เรามาทำเนี่ยกิจกรรมหลายอันเราถูกดีไซน์ไว้เพื่อจะทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้นพี่น้องมันไม่สำคัญหรอกว่าคนอื่นเป็นยังไงเพราะมันไม่เกี่ยวกับเรา สำคัญคือเรารู้ว่าเราเป็นอะไร ถ้าเรายังมีสิ่งเจือปนเราก็ต้องเอาออกไปใช่ไหมครับมันสำคัญว่าเราจะเริ่มเห็นตัวเองว่าโอ้ นี่ฉันก็ก็มีเรื่องนี้นะต้องปรับปรุง ฉันก็มีเรื่องนี้นะบางคนยืนบนสิทธิ์ของตัวเองตลอดเวลาว่าฉันควรจะเป็นอย่างนี้จ่ายเงินอย่างนี้นะครับพระคัมภีร์บอกความรักของพระเจ้าไหลท่านเคยเจอความรักแบบไหลไหม ในบางโมเมนต์นี้นะครับโมเมนต์บางอย่างนะครับไปอยู่ดีผมจำได้ไปกอดแม่ทีนึงนะครับแล้วผมก็บอกรักมานะแล้วอยู่ดีนะครับเหมือนมีอะไรไหลจากเบื้องบนลงมาผมก็ร้องไห้แม่ผมก็ร้องไห้ แล้วก็พาเขารับเชื่อพระเจ้าอีกรอบพารับเชื่อหลายรอบนะฮะครับก็หมายว่าบางทีรักไหลพี่น้องฟังดีนะครับน้ำมันจะไหลก็ต่อเมื่อท่านเปิดประตู เปิดประตูคือการตัดสินใจทำตามสิ่งที่ถูกระบุว่าเป็นความรักแบบอากาเป้ ในทุกพื้นที่ของท่านนี้นะครับมันจะมีการตัดสินใจ นะครับตัดสินใจที่จะทำบางอย่างไม่ทำบางอย่างพี่น้องบางเรื่องนี้นะครับท่านเองนั่นแหละเป็นคนที่ปิดไม่ให้น้ำมันไหลผ่านเวลาน้ำมันปิดนะครับน้ำมันก็ไม่ไหล พระมีบอกว่าความรักของพระเจ้าหลั่งไหลหมายว่ามันต้องมีทางออกน้ำมันจะไหลลงมามันต้องมีการเปิดออกมันถึงจะเทลงมาหมายว่าประเด็นก็คือว่าท่านเนี่ยสิ่งที่ต้องทำนะครับในการมีความรักแบบพระเจ้าไม่ใช่รู้สึกรัก แต่เป็นการตัดสินใจทำตามสิ่งที่อากาเป้บอกว่าเป็น ในโมเมนต์ที่ท่านต้องเสียสละนะครับสมมติในเตียงในห้องเดียวกันนะครับอันนี้แข็งสุดเลย มันจะมีเตียงสองชั้นใช่ไหมมันจะมีเตียงนึงมีแค่ฐานใช่ไหมฮะท่านก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้อายุอาจจะเยอะกว่าเรานะครับก็บอกว่าอะไรนะครับหมายว่าไงครับความรักพระเจ้านะครับก็จะหลั่งไหลเข้ามาในใจนะครับหมายว่าโมเมนต์ที่เราตัดสินใจเปิดประตูเชื่อฟังพระเจ้า ความรักถึงจะไหลลงมา ท่านถึงจะมีอารมณ์ร่วม บางทีไม่มีอารมณ์นะไม่มีอารมณ์อยากจะไอ้นี่มันแย่งธงฉันตลอดค่ายรังเกียจคนนี้มากเลยมันแย่งธงฉัน โทษนะ ไอริน แกแย่งธงฉัน พวกเราไอรินมันแย่งธงสีขาวจำไว้ไอคนเนี้ยไอใส่ผ้าเนี่ยแฟนชื่อแมทธิว มันแย่งธงฉัน เราต้องแย่งธงมันกลับ นี่นะครับ พี่น้องตัดสินใจรักกันพี่น้องอย่าไปซีเรียสเลยฮะมันไม่มีใครจด record แล้วครับโอ้ ไปสมัครงานโดนแย่งธงในค่ายน้ำองุ่นใหม่ค่ะไม่มีนะครับ เอเมนสรรเสริญพระเจ้านะครับก็เลยอยากหนุนใจให้พี่น้องเปิดประตูน้ำที่จะให้พระพรและความรักพระเจ้าไหลลงมาบนชีวิตแล้วสิ่งที่ที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือในกิจกรรมแบบนี้แหละเราไม่รู้จักกันไม่รู้ว่าท่านเป็นใครไม่รู้ว่าท่านเก่งขนาดไหนไม่รู้ว่าท่านเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตัดสินใจจะรักคนที่ท่านไม่รู้จักไง พี่น้องเอเมนไหมครับสรรเสริญพระเจ้านะครับ